ถ่ายไว้ให้หนูดูตอนโตว่าหนูอะเลี้ยงยากไหมนะหนูดื้อแค่ไหน เนี่ย เออาอะไรก็จะไม่ยอม นะ ป๋าก็อยู่ตรงนี้ไงลูกป๋าอยู่นี่ไง เนี่ยป๋าอยู่นี่ป๋าอยู่นี่นะ หนูจะร้องทำไมล่ะครับ ให้ดูว่าหนูตอนเด็กเลี้ยงยากแค่ไหน หนูดื้อไหมดูดิดูเอา เนี่ยหนูมิกกี้หนูดื้อไหม หนูดื้อไหมครับ หืม โอเคถ่ายให้หนูดูตอนโตแค่นั้นเองอะตอนโตหนูจะได้กลับมาดูว่าเออ ตอนหนูขวบหนึ่งเนี่ยมันซนไหม นั่นหยิบการ์ตูนมาเล่นโอเคโอเคแค่นี้พอ